เราจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ และแผ่นดินของเราที่เราพูดถึงในขณะนี้ ไม่ใช่พูดถึงเขตแดนที่เรากำลังพูดอยู่ในขณะนี้กำลังทวงคืนปราสาทตาควายกลับมาได้ไหม แต่เรากำลังพูดถึง 4 จังหวัด เราจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ
<laughs> คง ชาติหน้าบายบายคงสำเร็จมั้ง <laughs> นะปานเทพ โอ้โห คุณนี่ ฝันไกลจริงๆนะ และให้ ผมไปอยู่ที่ไหนครับท่านปานเทพครับเมื่อคุณเอา4จังหวัดของผมอะนะคุณปานเทพ และพวกคุณที่เห็นเนี่ยรู้ว่าฟันปลอมทั้งนั้นเลย พวกคลั่งชาติคุณเนี่ยแล้ว แจกปืนให้เมื่อไหร่ครับ แล้วจะมาเอาเมื่อไหร่ครับ ผมจะจำหน้าไว้ไอ้พวกที่อยู่ หน้าเวทีอ่ะ ครับยินดีต้อนรับนะครับ ปานเทพ และพรรคพวกเสื้อเหลืองอ่ะเอามา สงสารอย่าใช้ทหารที่เขาอยู่ชายแดนอ่ะสงสารเขา นะ เพราะพวกเขาก็กลัวตาย แต่ว่าภารกิจป้องกันประเทศ เขาก็ยอม แต่ว่าไม่คลั่งชาติเหมือนพวกคุณ พวกคุณมันบ้าคลั่งชาติ แต่ว่าไม่กล้ามาอยู่ข้างหน้า ผลักให้ น้องๆทหารกล้าทั้งหลายของไทยเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า มากที่สุดคือพวก น้องๆที่ เป็นเขมรสุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์อะไรเนี่ย คุณก็ส่งมาข้างหน้า จะได้ให้เขมรมันหมดไปเร็วๆไง นี่คือเจตนา ที่ คลั่งชาติ แล้วแย่ที่สุด ที่คุณไม่ชอบเขมร แล้วก็ส่งทหาร เขมรสุรินทร์เขมรบุรีรัมย์ เขมรศรีสะเกษให้มาตายแทนพวกคุณ เพราะคุณอยากจะลบชื่อเขมร คำที่ว่าเขมร ไม่แค่นั้น คุณก็ จงใจที่จะมาเอาแผ่นดินของเขมรอีก4จังหวัดอีก <laughs> จะเอาพัทบองใช่ไหมเสียมเรียบใช่ไหม โพธิสัตว์เกาะกงใช่ไหม เรารู้นะ ว่าความฝันบ้าๆของคุณน่ะ ชาติหน้าบายๆก็ยัง ยังไม่ได้เลยชาติหน้าบายบายอ่ะก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัย100 ปีก่อนนะปานเทพ คุณน่ะมันฝันไปแล้วมันเวอร์ไป โอ้โหแค่5 วัน 5 คืนที่แล้วมาเนี่ย จะเอาปราสาทตะควายเนี่ย ยังไม่ได้เลยตายไม่รู้เท่าไรทหารตายแล้วบาดเจ็บไม่รู้เท่าไร คุณไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนอะไรนี่เพราะว่าไม่ใช่ พ่อแม่ลูกน้องของคุณนี่ ญาติของคุณนี่ มันเป็นคนส่วนมากแล้วเป็นคนเขมรสุรินทร์เขมรบุรีรัมย์เขมรศรีสะเกษนี่ คุณก็ผลักให้มาตายไปโอ้ แต่งตัวใส่เสื้อธงชาติด้วยโอ้ยมันรักชาติจริงๆเนี่ยมันรักจนมันคลั่ง เดี๋ยว นอนมันก็เอาผ้า ธงชาติออกมา ปิดหน้าอีกละ <laughs> เพราะมันรักชาติเกินไป มันคลั่งชาติ เขาไม่ทำแบบนี้ปานเทพมันสมัยนี้แล้ว เขาไม่ต้องการลบลาฆ่าฟันกัน เขาเจรจากันเขาคุยกัน MOU 4344 นี่แหละคณะกรรมการปักปันเขตแดนทั้งสองฝ่าย มีอะไรเขาคุยกัน ไม่ใช่เอากระบอกปืนมาคุยไปกระบอกปืน มันนี่ไปแล้วมันล้าสมัยไปแล้ว แล้วไม่ใช่ว่ากัมพูชาเขาไม่มีปืนนะปานเทพ คุณรู้จักกัมพูชาน้อยไป ทหารกัมพูชาเนี่ยรบกันมา 30-40 ปีแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ เพราะคุณอยากจะลบ MOU ถามว่า MOU เนี่ย มันทำอะไรคุณ มีคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายคุณมี5เราก็มี5คุณมี10เราก็มี10มีปัญหากันก็คุยกันไปตรงไหนที่คุยกันรู้เรื่องแล้วเข้าใจกันแล้วก็ปักปันเขตแดนไป ปักหลักไปทำหลักเขต แล้วก็ทำแผนที่กันใหม่เพราะว่ารัฐบาลกับรัฐบาลตกลงกันแล้วนี่ อันนี้ไม่ดีเหรอ แล้วอย่าลืมว่า MOU เนี่ย คือคำมั่นสัญญา เทียบเท่ากับสนธิสัญญา ระหว่างประเทศ นู่น อยู่องค์การสหประชาชาตินู่น ลงทะเบียนเรียบร้อย คุณอย่าเขียนด้วยมือลบด้วยตีนสิครับ พวกคลั่งชาติไทยทั้งหลายแหล่ พวกคุณชอบทำแบบนี้แหละ ถึงประเทศของคุณตอนนี้เนี่ยเขาดูมาแล้วแบบพวก เขียนด้วยมือลบด้วยตีน ต่อไปเนี่ย มันจะไม่มีใครจะมาคบค้าสมาคมค้าขายกับคุณ เพราะกลัว ว่าคุณเนี่ยเขียนกับมือลบกับตีนตลอด นะครับ เอาละสุดท้ายนี้ ขอให้คิดให้ดีๆนะครับ พิจารณาให้ดีๆก่อนที่จะลบ MOU 4344 เพราะว่ามันเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ถ้า ประเทศกัมพูชาไม่ยินยอมคุณก็ลบไม่ได้ แล้วก็ นานาชาติเขาจะดูคุณว่าคุณเขียนด้วยมือลบด้วยตีน นะครับเพราะมันเป็นสนธิสัญญานะครับ <laughs> คำที่ว่าสัญญาเนี่ยคุณไม่เคยเคารพเลย แล้วใครจะกล้ามาคบค้าสมาคมกับคุณ อันนี้ตัวอย่างไม่ดีนะครับอย่าทำนะครับ ขอบคุณครับ